พี่วันนี้น้องโซดาจะมาแกะกล่องจุ่มเบบี้ทีกันนะคะ มีซิปนะคะ น้องโซดาอยากได้ตัวนี้กับนี้แล้วก็นี้แล้วก็ secret ค่ะพี่พี่จะแกะกันเลยนะคะ โอ้ยอ่ะอุ้ยขาดเลย นี่จะไม่น้องโซดาจะไม่ดูกันอ่ะเฮ้ยอะไรได้อะไร ได้อะไร จะปิดไว้นะคะอุ้ยเดี๋ยวนะตาตากิ้งตาไม่กิ้งอะไม่ อะไรอะได้อะไรมีหูเฮ้ยเฮ้ยไม่มีมีซิปนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะเอาน้องน้องอะไรอ่ะน้องโคล่าได้ตัวนี้ค่ะ
ไหนตัวไหน
ได้ตัวนี้ตากิ้งค่ะนี่
เหมือนไหม
ฮะ
หอมไหม
หอม
หอมเหรอ
ใช่ตากิ้งบ๊ายบาย
มีโซ่ให้ป่ะ
ไม่มีทำเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมในคลิปเขามีโซ่อ่ะไม่เป็นไรเอาเอาโซ่นี้ก็ได้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ